สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้องเมษานะจ๊ะ เราอยู่กันที่เกมยิงปลาเนาะ อยู่ในค่าย JILI นั่นเองนะจ๊ะ เกมนี้คือชื่อเกม Ocean King นั่นเองนะจ๊ะ มา เรามาเริ่มกันเลยจ้า พี่คนไหนที่สนใจเล่นเกมยิงปลานะคะ สามารถทักมาเมษาได้เลยที่ แอท เอ็ม ดี หนึ่ง เก้า แอท เอ็ม ดี หนึ่ง เก้า เมนำหน้าด้วยนะจ๊ะ หรือว่าตามมาได้ที่พิกัดใต้คอมเมนต์เลยเมษาแปะพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์นะจ๊ะพี่จ๋า มาเลยจ้า อ่ะ อุ้ยกระสุนนี้ไม่ค่อยสะใจเลย ยังไงซิอ่ะนางเงือกนางเงือกหนี อุ้ย อ่ะ ยังไง ปึ้งปัง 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 เฮ้ย เฮ้ย อ้าว ปึ้ง ปึ้ง โอ้โห ไม่ค่อยจับไม่ค่อยติดนะวันนี้เป็นไร นี่ขนาดกระสุนแพงนะ อ่ะ เล่นของแพงแล้วนะ ยังไม่ติดเหรอ ติดหน่อยจ้า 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 อ้าว มาหน่อยจ้า ฮึบ โอ้ย นิ่ง นิ่ง โอ้โห สุดแมป ยังนิ่ง อื้อหือ มันนิ่งนะวันนี้ไม่มาเป็นอะไร เป็นยังไงสิ อือหือ นางเงือกไปไหนอะ เอ้ย อ่า ปลาวาฬจ้ะ โอ้ย เขาได้บุตรดาเนาะ ลัคกี้บุตรดา ได้ไปสังกระจาย อ่ะ นางเงือกมา mermaid จ้ะ mermaid ยังไง mermaid นิ่งเลย mermaid อ้าว ฉันได้ mermaid อะจ๊ะ อ่า เอาสิ เรามาระบำชาวเกาะเด้อ มา ระบำชาวเกาะได้เท่าไหร่ ดึงดัง ดึงดังเลย เอ้ยเจ้ย อ่า แจก mini heart ไปเลย ว้าว สองร้อยห้าสิบ มา อ่ะ mermaid อีกรอบ อันนี้เราไป bet ห้านะ ศูนย์จุดห้าบาท ฟีนิกซ์จ้ะ ถ้าเธอจะจับยากขนาดนี้ โอ้ย ทำไมวันนี้จับไม่ค่อยอยู่เลยอ่ะ เอ๊ยยังไงนี่ ปุ๊บ แล้วดูขนาดตัวเล็กยังแทบไม่มา จะว่าเลย อุ้ย ฉันยังไม่ทันจับ ฉันยังไม่ทันลิง mermaid เลยนะ ได้ไปแล้ว อ่ะ บุตรดามาบ้าง บุตรดาจ๋า มาหน่อยจ้าพี่จ๋า มาพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋า ไม่มาจ้า อ่ะ mermaid อ่ะ แย่งกันสามคนอ่ะ ใครจะได้ไปอ่ะ ฉันได้จ้า ฉันได้นะจ้า mermaid ลำระบำชาวเกาะไหม ไม่ลำเนาะ รอบนี้ไม่ลำจ้ะ อ่ะ โอ้ย ตัวนี้มัน มันเข้าดีเนาะ ไอตัวน้ำเงินอะปลาการ์ตูนอะ ตัวอื่นมันจับไม่มาเลยวะ เอ้า บุตรดาปะ บุตรดาปะ ใครได้ โอ้ยข้างบนได้ โอ้โห ดีใจเกอร์เลย ฉันกำลังกำลังยิงอยู่พอดีไงเมื่อกี้ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือว่ายังไง หรือว่าฉันเองอะไรเงี้ย สิงโตจ้า เชิดสิงโตให้ดูหน่อยจ้า เนี่ยแล้วมันดูนะ มันไม่มาจริงๆนะวันเนี้ยเป็นอะไร เฮ้ย อ่าโดดหนีไปละ โอ้โห เราเอา เราต้องเปลี่ยนใหม่ปะ ถ้าตัวเล็กไม่มาเราก็ต้อง เอ้ย ตัวใหญ่ไม่มาเราต้องเล็งตัวเล็กแล้วเนาะ เอ้า อ่า เชิดสิงโตหน่อยจ้า เชิดสิงโตกันหน่อยจ้า ปึ๊บ อ้าว ยกซ้าย ยกขวานะ ยกซ้าย ยกขวา มาจ้า มาจ้า ดึงดัง ดึงดังเลย โอ้ย ไม่ถือว่าไม่แตกนะ เกลืออยู่เหมือนกัน อ่ะ อีกรอบนึง อีกรอบนึง รอบนี้แตกไหม อุ้ย ได้คอนปะ ใครได้ เราได้ปะ ปึ้ง ยกซ้าย ยกขวาจ้ะ อ่ะ ลั่นหน่อย อุ้ย เราได้ยี่สิบเจ็ดบาท <laughs> โอ้โห ลำกันเหนื่อย เออ แดนกันเหนื่อยจ้ะ ไป เปลี่ยนตัวดีกว่า ทรงนี้ อุ้ย ได้ได้อะไรเนี่ย ฉันลืมดูไม่ทันได้ดูเนี่ย อุ้ย ข้างบนได้ super bomb เนาะ ฉันได้ฟรีกระสุนเนาะ อ่ะ ได้ super bomb เหมือนกันจ้า super bomb เหมือนกันเนาะ โอ้ย โอ้ย ได้นะ เอาเรื่องอยู่นะ มา ยังไง โอ้โห ปลาวาฬทองสีทองนี้มันไม่เข้าเลยเนาะ โอ้โห เนาะ นิ่งเลย ค่ายเกม JILI เนาะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบเกมยิงปลานะจ๊ะ เพราะว่ามีเกมให้เลือกเล่นเยอะมาก สามารถเลือกเล่นได้ทุกเกมเลยแล้วแบบ เกมมันแตกนะ แต่วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ <laughs> วันนี้เป็นอะไรไม่รู้ ปกติเล่นแตกดีมากเลย มันเข้าดีนะเนี่ย แต่ว่ามันเข้าน้อยเนาะ วันนี้มันเข้าน้อยเป็นอะไรไม่รู้ พี่คนไหนที่สนใจก็ทักมาหาเมษาส่วนตัวได้เลยนะทักมาสอบถามพูดคุยได้เลยนะจ๊ะมีเกมต่างๆให้เลือกเล่นมากมายเนาะไม่ไม่ได้มีแต่เกมยิงปลาอย่างเดียวนะจ๊ะ สามารถทักมาสอบถามได้เลยจ้า มา เรามาระบำสิงโตกันอีกหนึ่งรอบจ้ะ เชิญสิงโตกันอีกหนึ่งรอบมา เฮ้ยได้สว่านว่ะ อ่ะ ปล่อยสว่านปะล่ะ ปล่อยยังไงอะ หรือว่าต้องรอเชิดสิงโตเสร็จก่อน สว่านเขาปล่อยยังไงอะแก อ่ะ ไม่เคยได้สองอันพร้อมกันเนาะงง ปึ้งปึ้งจ้ารอบนี้น่าจะได้อยู่นะเนี่ยอ่ะ เอ้ย ไปอีกสิ ไปอีกสิจ้าน้องๆ อ้าวสว่านเป่าไปตอนไหนไม่รู้นะ แต่มันทิ้งเราไปแล้วนะตอนนี้ อ่า เอ้ยบวกอยู่นะบวกมาร้อยกว่าแล้วนะอ้าวเอาอีก เท่าไร จบเท่าไรว่ามา หุยแตกนะเนี่ย อันนี้คือคือแตกนะถ้าแตกก็คือจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ ไม่ใช่ยี่สิบสามสิบนะมารอบนี้จุกจุก อ่ะเราเปลี่ยนกระสุนกันหน่อยจ้า ถ้ากระสุนธรรมดามาดามไม่มานะขอซื้อกระสุนพิเศษหน่อยละกัน อ่าดูดิมาเดี๋ยวใช่ไหม แต่ว่ากระสุนนี่แพงนะ มันต้องยิงให้แตกอะ ไม่แตกนี่ไม่คุ้มนะมันต้องแตกเท่านั้นนะ เออเออเออโอ้โหดูดิโอ้ยทุกทิศมองไม่ทันเลยจ้ะอะไรแตก แตกเลื่อยลาดมาก อ่ะฟีนิกซ์ฟีนิกซ์ยากมากแม่ใจแข็งมาก ยิงไม่มาเลย เอ้าโดนตัดหน้าไปแล้วตามไม่ทันเนาะ อ่ะบุดดามาแล้ว บุดดาบุดดานะ นอนมาเลย นอนมาเลยจ้ะโหมันยากนะเราไปตัวอื่นดีกว่า โอ้โหนี่ถ้าไม่มาก็ พักเนาะ ยังไงสีเนี่ย โอ้ยมันมาแตกท้ายท้ายเนาะเออมันมาแตกท้ายท้ายเนาะตังแบบร้อยหล่อแล้วมันเพิ่งจะมาแตกนะ ขอบคุณพี่ที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆนะจ๊ะกด subscribe ไว้ด้วยเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ยังไงดอกนี้ อ้าวบูดาเฮ้ยเราหรือเปล่า เราหรือเปล่า ไม่ใช่เรา <laughs> อืมคิดว่าจะเข้าเนาะถ้าเข้าก็จะได้แบบเออรออะไรเงี้ย อ่ะ ไหนๆก็ไม่มาแล้วก็อ่ะสำหรับวันนี้ก็ เฮ้ย เฮ้ยฟินิกโอ้โหฟินิกมาส่งท้ายกำลังจะล่ำลากันเลยก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า